ครับก็คลิปนี้ก็เป็นเด่น 10 หน่วยบนนะครับ สวัสดีนะครับท่านสมาชิกตอนเช้าๆสายๆนะครับ วันนี้ก็เป็นการลง 10 หน่วยบนนะครับ เป็นสูตรที่3นะครับ ที่ผมได้ทำไว้เก็บไว้ประมาณ 3-4 สูตร 3-4 งวดแล้ว นะครับ ที่ผมได้ลองดูอยู่ งวดนี้ก็ได้เก็บเรียบเรียงมาทั้งหมดรวบรวมไว้เพื่อ ให้เป็นระเบียบนะครับ เวลาเราจะจับใช้มันจะได้ง่ายขึ้นนะครับไม่เมาตัวเลขนะครับ ไม่หลงตัวเลข <coughs> สำหรับวันนี้สูตรนี้นะครับ ได้ที่5736นะครับสำหรับเด่น 10 หน่วยบนนะครับ ส่วน 2 สูตรนู้น ได้ที่6789แล้วเข้าอีกสูตรหนึ่งได้ที่8901ฉะนั้นให้ท่านเอา8901มาจับคู่ประกบเลยนะครับกับ5736นะครับ ให้ท่านจับประกบไปเลยนะครับ ก็ ท่านก็น่าจะเข้าใจแล้วล่ะเพราะว่าเลขเด่นที่เป็นตัวเต็งของผมมีอยู่2ชุดก็คือ48กับ93นะครับท่านก็น่าจะเห็นแล้วล่ะว่าเลข ที่เด่นนี่เหลือชุดเดียวคืออะไรนะครับ ก็ขอให้ท่านใช้ดุลพินิจนะครับในการจับตัวเลขในการลงทุน ส่วนเดี๋ยว3ตัวนะครับ3ตัวตรงนี้เดี๋ยวผมจะจับ มัดนะครับให้เหลือ เลขที่ชนที่น้อยที่สุดนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับท่านสมาชิกในการตัดสินใจนะครับ ดูเป็นแนวทางนะครับ คลิปนี้ก็ พอสมควรแก่เวลานะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะลง2ตัว มาตัวนะครับสำหรับเด่นทั้งบนและล่างนะครับที่ผมได้เรียบเรียงไว้นะครับ ก็ขอบพระคุณมากครับสำหรับการติดตามนะครับที่เข้ามารับชมนะครับแนวทางของผมขอบพระคุณมากครับสำหรับท่านสมาชิกทุกท่านนะครับสวัสดีครับ